พระประธานองค์นี้ที่กำลังแย้มพระโอษฐ์ ได้รับการกล่าวขานถึงความศักดิ์สิทธิ์และพุทธลักษณะที่งดงามมากๆ ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าหลวงหรือรัชกาลที่ห้า เสด็จมาถวายผ้ากฐินณวัดระฆังโฆสิตารามแห่งนี้ ได้มีพระราชดำรัสว่า ไปวัดไหน ไม่เหมือนมาวัดระฆัง พอเข้าประตูโบสถ์ พระประธานยิ้มรับฟ้าทุกที ฟ้าที่หมายถึงเจ้าฟ้าชายซึ่งรัชกาลที่ห้าทรงเรียกแทนพระองค์กับข้าราชบริพารอาวุโสผู้รับใช้ใกล้ชิดจึงมีความหมายว่าพระประธานองค์นี้ทรงยิ้มรับกับพระองค์นั่นเอง พระพุทธรูปองค์นี้จึงมีพระนามว่าพระประธานยิ้มรับฟ้านับแต่นั้นเป็นต้นมา